สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Focus China กับดิฉันปริยนันท์กิติยาสวัสดิ์วันนี้รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการเช่นเคยนะคะคุณผู้ชมคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะส้มพาคุณผู้ชมไปไหว้เทศกาลหยวนเซียวนะคะรวมถึงพาไปชมบรรยากาศกันค่ะเดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมมาดูของไหว้กันค่ะทั้งของไหว้เทศกาลหยวนเซียวนะคะแล้วก็เทศกาลอื่นๆด้วยซึ่งตอนนี้ส้มอยู่ที่ย่านเยาวราชค่ะคุณผู้ชมย่านนี้เนี่ยนะคะมีร้านเก่าแก่ร้านหนึ่งนะคะที่เขาทำของไหว้ในเทศกาลหยวนเซียวแล้วก็เทศกาลอื่นๆรวมถึงร้านนี้เนี่ยจะมีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจยังไงเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชมกันทางด้านนี้ค่ะเดี๋ยวตามส้มไปกันเลยค่ะไปค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะส้มอยู่ที่ร้านขนมเปี๊ยะอื้อเล่งเฮงแล้วค่ะแล้วก็อยู่กับพี่จุ๋มเจ้าของร้านแล้วด้วยนะคะพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่จุ๋มแนะนำตัวหน่อยค่ะ
พี่จุ๋มชื่อศศิธรจินตนาปราโมทนะคะ เป็น generation ที่3ค่ะ
อืม
ของร้านอีเหลงเฮง
ค่ะเป็นทายาทรุ่นที่3
ค่ะ ใช่ค่ะรุ่นที่3ค่ะ
นะคะ พี่จุ๋มคะได้ยินมาว่าร้านนี้นะคะคุณผู้ชมเปิดมาเกือบ100 กว่าปี
จะถึง100แล้วค่ะ
จะถึง100 โอ้โห
ค่ะ จะถึง100แล้วค่ะ มาตั้งแต่รุ่นอากงเนาะ ตั้งแต่หาบของขายมา
อืม ค่ะ
แล้วก็มาเปิดร้านที่นี่เป็น2ห้อง
ค่ะ ค่ะ
เยาวราชจะมีที่เนี่ย มีโรงงานข้างหลัง
อืม
มีที่ร้านเดียว
อืม
ที่ร้านจะขายของแบบสดๆทั้งนั้นเลยที่ออกมาจากร้าน ขนมทั้งหมดที่บ้านของที่ร้านจะไม่ใส่สารกันบูดเลยนะ
อ๋อ ร้านนี้นะคุณผู้ชมดังมากคือหลังร้านเนี่ยเปรียบเสมือนโรงงานใหญ่เลย
ใช่ค่ะ
นะหลังร้านทำอะไรบ้างคะ
ทำทั้งขนมเปี๊ยะ ทำถั่วตัดงาตัด ทั้งหล่อเจดีย์ ทำของทุกเทศกาลอะ
โอ้โห
ที่เขาใช้กันเริ่
อืม
มมาตั้งแต่ ประมาณสิง
ค่ะ
หาก็จะเริ่มเทศกาล
อ๋อ
เขาก็ไหว้ศาสตร์จีนกันเสร็จศาสตร์จีนปุ๊บก็ต่อเทศกาลไหว้พระจันทร์
อืม ค่ะ
ไหว้พระจันทร์เสร็จเขาก็เริ่ม
อืม
มาตุลาก็เริ่มขอบคุณเทพขอบคุณเจ้าก็เริ่มสั่งพวกต้อเหม่งเป็นถั่วเป็นก้อนๆก้อนๆแล้วพอปีใหม่ก็สั่งขนมเปี๊ยะ
อืม อืม ใช่ใช่ อืม
เปี๊ยะเพื่อแจกญาติปีใหม่
มีเปล่าคะอา
ใช่ พวกขนมเปี๊ยะแบบนี้
ค่ะ
พอเทศกาลตรุษจีนปุ๊บก็จะเปลี่ยนเทศกาลก็จะมาเป็นขนม
อืม
เนี้ยแต่เหลียว
ขนมเพียบเลยอ่ะ
แล้วก็พวกขนมเปี๊ยะเพราะขนมในร้านเนี้ยมีทั้งหมดเกือบ50กว่าชนิด
อืม โอ้โห
ของในร้านเรานะคะ
ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะสดใหม่ทำจากหลังร้านคือพี่จุ๋มคะส้มเนี่ยก็ไปไหว้เทศกาลหยวนเซียวมาจริงๆต้องบอกว่าโหของไหว้เนี่ยเยอะมาก
ใช่ ใช่ อ๋อใช่ ใช่
เทศกาลหยวนเซียวค่ะพี่จุ๋มมีของไหว้อะไรบ้าง
นี่เลยเทศกาลนี้เลยเนี่ยหวงเซียว
นี่ ที่เห็นอยู่เนี่ยนะคะ
ใช่
โอ้โห
นี่แหละคือเทศกาลหวงเซียวคือ เขาจะไปไหว้เกี่ยวกับการค้าขอบคุณ
อืม
ที่ทำให้การค้าเจริญรุ่งเรืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
ไหว้สิงโตเนี้ยบางหมู่บ้านหรือว่าบางครอบครัวก็จะไหว้เป็นสิงโต
อืม อืม
บางหมู่บ้านก็จะไหว้เป็น เจดีย์
อืม
เจดีย์หมายถึงว่า
ค่ะ
ทำให้มีเงินทองเป็นชั้นชั้นชั้น
เป็นชั้นๆค่ะ
เหมือนมีบ้านหลังหนึ่งเดี๋ยวจะมีบ้านอีกหลังหนึ่งเขานิยมไหว้เจดีย์กัน
อ่า ค่ะ
แล้วก็ สิงโตก็เขาจะไหว้กันเป็นคู่
อืม
สิงโตหมายถึงมีอำนาจวาสนามั่งมีสีสุขเขาก็นิยมไหว้สิงโตคู่กับเจดีย์
ค่ะ อืม อืม อืม
สิงโตจะไปเฝ้าเจดีย์อีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ก็อยู่ที่ว่าน้องอยากไหว้แบบไหน ชอบแบบไหนชอบแบบอะไรประมาณนี้แหละ
<chuckles> เออ ค่ะ ค่ะ
ถ้าอยากมีเงินทองเยอะๆนู่น9ชั้น 7ชั้น
อัน นี้นะคะ
ใช่
ต้องเรียกว่าเป็นต้นเหรอคะหรือว่าเป็นองค์เจดีย์อื
เป็นต้นเป็นองค์ก็ได้เป็นต้นก็ได้เป็นองค์เจดีย์ค่ะ
มนะคะ
ตามศาลเจ้าจะชอบไหว้กัน
ค่ะทีนี้อย่างที่ส้มถามไปค่ะเราเลือกของไหว้ยังไงอะคือแล้วแต่เราเหรอคะหรือยังไง
มันแล้วแต่เรา
เออ
บางคนอ่ะ
เออ
บางคนก็ชอบ อ้วนๆบางคนสถานที่เขาไม่พอไง
อ้วนๆค่ะ
เขาก็เลยแบบว่าหนูชอบแบบนี้สีนั้นสีนี้ก็แล้วแต่ว่าเรา
อ่า อืม อืม
จะเลือกความหมายก็คือความหมายเดียวกัน
อืม อืม
แต่ว่าถ้าตามศาลเจ้าหรือว่าโรงงานใหญ่ๆ
อืม อืม
เขาจะนิยมไหว้ใหญ่ไปเลย
อืม
เขาจะไม่ค่อยไหว้เล็กๆถ้าตามบ้านอ่ะจะไหว้เล็กๆแบบ
อืม มีอีกอย่างหนึ่งนะคะคุณผู้ชมของไหว้ที่เรามาร้านนี้เนี่ยไม่ถามไม่ได้เลยค่ะนี่สิงโตถั่วที่อยู่หน้าร้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะเห็นบอกมีหลายแบบด้วย
มีคู่เล็กคู่ใหญ่
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็น general ของร้านเลยนะคะ
อืม
ก็เหมือนกับว่า ไหว้สิงโตถั่วนี่เขาจะแนะนิยมเอาไปขอลูก
อื
เพราะมันมีเพศผู้เพศเมียไง
ม อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าความหมายของสิงโตถั่วเนี่ยสมมุติว่าใครอยากได้ลูกชายลูกชายที่สิงโตจะมีลูกแก้ว
อืมอืม ค่ะ
เป็นตัวผู้จะมีลูกแก้วในปาก
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
ตัวเมียไม่มี
อะฮะ
ค่ะแล้วแต่ว่าจะเลือก เอาคู่ไหน
ค่ะ
แล้วแต่
ค่ะ ถ้าเป็นสิงโตถั่วก็คือระบุเพศได้
ระบุเพศได้เขาใช้ขอลูกกัน
อืม ค่ะ ทำนานไหมคะพี่จุ๋ม
ก็ วันหนึ่งจะปั้นโครง
อืม
ปั้นโครงเสร็จปุ๊บรอให้โครงมันแข็งแล้วก็ มาปั้นแป้งก็ทำนานนะ ใช้นี่ใช้คนทำนะ
อืม
ปั้นมือ
อืม ปั้นมือ
ปั้นมือค่ะ ทุกอย่างปั้นมือพวกเป็ดไก่ก็ปั้นมือหมดเลยไม่มีบล็อก
อืม ค่ะ โอ้โห
พวกนี้ไม่มีบล็อก
อย่างสิงโตถั่ว
ตัวจะไปเป็นคู่
คู่หนึ่งใช้เวลากี่วัน
ในนั้นสิงโตถั่วเนี่ยเวลาทำโครงวันหนึ่งแล้วแปะวันหนึ่งแล้วก็เสร็จปุ๊บก็มาทาสี
ค่ะ อ๋อ โอ้
มันหลายขั้นตอนนะอย่างน้อยก็ทาสีเสร็จมาเปิดหนวดทาแลกเกอร์แล้วก็จะแพ็คอีก
ค่ะ อืม อืม
มันหลายขั้นตอนถ้าว่าถ้าใครจะด้านก็ต้องสั่ง
อืม ต้องสั่งก่อน
ใช่สั่งไว้ก่อนแล้วก็จะทำหลายวันอยู่
หลายวันอยู่ แต่ออกมาสวยมากอะนะคะ
ค่ะ ก็สีก็ตามใจชอบเลย
<laughs> ดีสวยค่ะนี่สิงโตถั่วนะยังมีอันนี้คือสิงโตน้ำตาลเหรอคะอ๋อค่ะ
ใช่อันนี้เป็นสิงโตน้ำตาลก็ไหว้ มีอำนาจวาสนามั่งมีสีสุขแล้วแต่ว่าบ้านไหนแบบว่าบรรพบุรุษเขาไหว้อะไรมาก่อนสมมุติว่าบรรพบุรุษบ้านส้มใช่ไหมคะ
โอ้ อืม อืมอืม ค่ะ
ไหว้สิงโตส้มก็ต้องไหว้สิงโตไปเลย ตามที่พ่อแม่เคยไหว้เขาก็ตามบรรพบุรุษไปเรื่อยๆ
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างพี่ไหว้เจดีย์พี่ก็จะไหว้เจดีย์ไปตลอดเลยเว้นแต่ว่า
อ๋อ อ๋อ
จะไหว้อย่างว่าไหว้แล้วขอพรแล้วได้ประสบผลสำเร็จแล้วก็ไหว้ต้นใหญ่ขึ้นอย่าง 5ชั้นเสร็จโอ้ยปีนี้ประสบผลสำเร็จได้100
อ๋ออ๋อ อืม
ล้าน ไหว้ต้นใหญ่ขึ้นไปเรื่อย
ชั้นใหญ่ไปอีก
ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ
จนไปจบเอาชั้นนี้
ชั้นนี้
9ชั้น
เก้าชั้น
ค่ะ
โอ้โห
เคยถามลูกค้านะคะว่าเขาบอกถึงเศรษฐกิจไม่ดีเขาก็ยังจะไหว้
อืม ใช่ไหม
เขาต้องไหว้อะเขาเคยไหว้ทุกปีเขาบอกว่าถ้าเขาไม่ไหว้เขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจ
ต้องไหว้ ใช่ เมื่อกี้ที่ถามพี่จุ๋มมาหายังบอกว่าสิงโตกับเจดีเนี่ยคือต้อง ไหว้คู่กันก็ได้หรือไหว้แยกก็ได้เหรอ
ไหว้แยกก็ได้ถ้าบ้านไหนเขาไหว้เคยไหว้เป็นสิงโตใช่ไหมก็ไหว้เป็นสิงโตไปเลยแต่บางคนน่ะเขาจะไหว้สิงโตคู่หนึ่ง
อ่าฮะ เออ อ่า
เจดีย์2 ขนาบข้าง
อ่า อ๋อ
เขาจะไหว้แบบนั้น
อ่าฮะ
มันแล้วแต่บ้านบางคนเขาก็
แล้วแต่บ้าน
สิงโตก็มีอำนาจวาสนาไง
อืม
บางมีสีสุขแล้วอะ
อืม
แต่ไม่มีเงินทองได้ไงอะมันก็ต้องมีเจดีย์เข้ามาใช่ไหมจะได้มีเงินทองเป็นชั้นๆ
ตรงนี้แหละ อ่า
กลับไปส้มไปไหว้ด้วยนะ
ได้เลย <laughs>
ระหว่างที่ส้มคุยกับพี่จุ๋มอยู่นั้น ลูกค้าก็เข้ามาที่ร้านเรื่อยๆเลยค่ะ และพี่จุ๋มก็ได้เล่าให้ฟังค่ะว่า ถึงแม้ปีนี้จะมีการแพร่ระบาดโควิด -19 แต่ก็ยังมีลูกค้าจองมาเยอะจนทำแทบไม่ทันเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกับพี่จุ๋มกันต่อค่ะ
พี่จุ๋มคะนี่ขนาดคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงโควิดนะ
ใช่
คือก่อนหน้านั้นที่เป็นเทศกาลตรุษจีนเนี่ยคนก็มาสั่งเยอะมากเลยใช่ไหมพี่จุ๋ม
ก็เอาตั้งแต่ตรุษจีนมาทีแรก
อืม
ก็เห็นว่าเงียบๆนะเอ๊ะเอาจะเอายังไงดีกลับกลายเป็นว่าตรุษจีนคนเยอะมากเนี่ยเสร็จปุ๊บก็เทศกาลไหว้มาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ อืม
แต่ที่ร้านไม่ได้ว่าทำแต่เทศกาลไหว้พวกนี้อย่างเดียวนะ
ค่ะ
มันมีอีกหลายอย่างของในร้านอะทุกเทศกาลอะ
อ่า อ่า
ทำทุกอย่าง
อ
ทุกเทืศกาลของคนจีนทำหมด
ม ค่ะ
มาได้ครบที่เนี่ย
ค่ะ ส่วนใหญ่ของไหว้อันไหนที่แบบขายดีที่สุดในร้าน
ของไหว้
ค่ะ
มันขายดีทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลย
เพราะว่ามันเป็นเทศกาล
อ่า
อย่างงวงเซียวเงี้ยก็จะขายดีแต่กลุ่มเนี้ย
ค่ะ อันนี้นะ
ใช
ถ้าเป็น่แบบว่าหยวนเซียวก็จะเป็นนี้เลย
ใช่เป็นพวกนี้เลย
จริงๆแล้วเนี่ยที่มาวันนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมส่วนตัวเนี่ยส้มอยากรู้
อืม
การที่เราปั้นเนาะไม่ว่าจะเป็นเจดีย์น้ำตาลใช่ไหม
เจดีย์น้ำตาลคือหล่อ
ค่ะ ใช่คือใช้หล่อ
ใช้หล่อ ใช่
แล้วอย่างสิงโตน้ำตาลอย่างเงี้ยเวลาปั้นนี่ยากไหมอ่ะ
พวกนี้ใช้หล่อ
ใช้หล่อหล่อเหรอหล่อเลยใช่ไหม
หล่อหล่อด้วย ใช่ด่วนด้วยน้ำตาลที่ตกผลึกที่มันร้อนๆอ่ะแล้วใช้บล็อกหมุน
โอ้ไม่ได้ปั้นนะ อ๋อ อ๋อ
ให้แล้วถึงจะเป็นอย่างนี้ขึ้นมาค่ะมีสิงโตถั่วที่ปั้นเปรียบพวกเป็ดไก่อ่ะปั้น
เป็นอย่างนี้เลยเหรอคะ อย่างอันนี้เรียกว่าปั้นนะ
ปั้นมือ
อ๋อ
ค่ะ
โอ้โห
ยากอยู่
ค่ะค่ะ
อย่างเราก็ทำไม่ได้หรอกมือบวมน้ำตาลนี่ถูกนิดนึงนี่พองเลยนะ
อือฮะ
ต้องชำนาญนิดนึงพวกนี้อันตราย
ค่ะ ค่ะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมอะนะคะว่าที่เรามาที่นี่ก็คือพี่จุ๋มรุ่นที่3
ค่ะ
หลังร้านนี่คือทำทุกอย่างเสร็จแล้วส่งมาขายข้างหน้าใช่ไหม
ใช่
ที่นี่เปรียบเสมือนว่าเป็นร้าน
เป็นโรงงานด้วยแล้วก็
เป็นโรงงานด้วย
หน้าร้านขายด้วย แล้วก็
อืม
ลูกค้าส่งมาก็สั่งที่นี่
อืม
สองอย่างก็อะไรออกมาอะไรขาดเขาสั่งก็ทำได้เลย
ค่ะ
พร้อมที่จะทำแบบให้ได้เลยอะไรเงี้ยแต่ขอให้สั่ง
อ๋อ ค่ะ
บางครั้งของไม่มี
อืม
ถ้าของมีก็ซื้อได้เลยรับรองว่าใหม่ทุกวัน
อืม พี่จุ๋มคิดว่าการที่คนจีนเนี่ยมีเทศกาลต่างๆหรือคนไทยเชื้อสายจีนเนี่ยแล้วก็มีขนมต่างๆไปไหว้แบบนี้เนี่ย
อืม
คิดว่ามีความสำคัญกับชาวจีนยังไงทั้งขนมไหว้แล้วก็เทศกาลนะคะ
การที่ขนมตามเทศกาล
อืม
มันมีความสำคัญแหละเพราะว่าถึงเทศกาลทีหนึ่งเขาก็ต้องไปไหว้อย่างเทศกาลพวกเอาพูดถึงว่าเทศกาลชิงเม้งไหว้บรรพบุรุษอย่างเงี้ย
อือหือ อืม ใช่ อืมอืม
เพราะว่าเขาไปทำเองไม่ได้ไงเขาไม่รู้ความหมายมันว่าต้องใช้ขนมอะไรไหว้เราอะต้องแนะนำเขาว่าเทศกาลเชงเม้งนะเราต้องไหว้แบบนี้ไหว้แล้วจะได้เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ
อืม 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 อืม
เทศกาลนี้ไหว้แบบนี้นะเทศกาลนี้ไหว้แบบนี้ไม่ใช่ว่า
อืม
เราจะซีซัวขาย คือเราก็ใส่ใจลูกค้านิดนึงว่าเทศกาลนี้เหมาะที่จะต้องไหว้แบบนี้
ค่ะอา อา
ไม่ใช่ว่าเทศกาลตรุษจีน
อืม
เราเอาไปเอาขนมที่เชงเม้งอ่ะ
อืม
ที่ไหว้บรรพบุรุษอ่ะ ไปขายให้เขา ไม่ได้
ไม่ได้
ค่ะ เพราะว่าเทศกาลตรุษจีนคือมงคล
อืม
แต่อันนี้เขาไหว้เพื่อไหว้บรรพบุรุษมันไม่เกี่ยวกัน
อือฮึ
เนี่ยอย่างเงี้ยแบบไหว้อย่างเงี้ยขอพร
อืมอือฮึ
ไม่ใช่เอาตรงเนี้ยไปไหว้ตรุษจีนไม่ได้
อือฮึอืม
ต้องเทศกาลหนึ่งต่อเทศกาลหนึ่ง
จริงๆแล้วนะคุณผู้ชมในร้านนี้นะคะขอชื่อร้านอีกทีอื้อเล่งเฮงใช่ไหมคะ
อื้อเล่งเฮงใช่ค่ะ
ขนมแบบเยอะมากๆถ้าสมมุติส้มนะส้มไม่ได้แบบว่าซื้อไปเป็นของไหว้อย่างเงี้ยส้มก็ซื้อทานเองเพื่อความเป็นสิริมงคลได้ไหมอะอันนี้ถามเพิ่มอยากทราบ
ซื้อทานเองค่ะ ได้ได้ได้ขนมทุกอย่างอ่ะเราซื้อไปเป็นของฝากก็ได้เพราะว่ารับรองว่าของที่ร้านอ่ะใหม่แล้วก็สด
อืม อือฮึ อือฮึ อื
อืมเพราะว่าทุกอย่าง
มอืม
การทำขนมอ่ะเราต้องใส่ใจนิดนึงใส่ใจลงไปด้วยขนมจะอร่อย
อืม อืม
<laughs> ไม่ใช่ว่าสักจะทำ
<laughs> จริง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 
ของทุกอย่างมันต้องใส่ใจ
อย่างสมมุติว่าถ้าสมมุติส้มมาแล้วแบบอยากจะลองชิมขนมแบบไม่เคยที่จะ รู้จักยังไงอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่จุ๋มแนะนำอะไร
ได้ได้ เออพี่จุ๋มจุ๋มแนะนำที่นี่พี่จุ๋มว่าไส้ฟักอร่อยพวก
ไส้ฟักอร่อย
ส้มลองทานไหมอันนี้จะเป็นขนมเจนะเดี๋ยวพี่จุ๋มจะลองเอาให้ส้มทานดู
อ่ะเดี๋ยวหยิบให้ดูก่อน
อ่ะแต่ไส้นี้แต่อันนี้เป็นขนมเจนะเจทอด
อันนี้อันนี้อันนี้ อืม อ๋อนี่ไง
เขาจะขายดีมาก
อ๋ออย่างนี้ชิ้นเท่าไหร่คะ
อืม อย่างนี้ชิ้นละ12 บาท
อื
พวกนี้จะใส่เช้ง
ม
หอมหอม
อืม
แต่ร้านอื่นไม่มีใส่แบบ อันนี้ใส่แบบว่ากลิ่นเช้งจริงๆนะไม่ได้ใส่กลิ่นนะเป็นเช้งจริงๆเช้งรู้จักไหม
ค่ะ อ่าฮะ อืม ไม่รู้จัก <laughs>
มันเป็นคล้ายๆส้มกลิกแล้วไปทำเป็นแยมส้มมาจากเมืองจีนทางภาคเหนือของเมืองจีน
อ่าฮะ อ่า แสดงว่าสูตรเนี้ยคือเอามาจากรุ่นแบบอากงอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ใช่ใช่รุ่นจากอากงเลย
อ๋อ เรามีปรับสูตรไหม
ค่ะก็มีปรับสูตรที่เข้ากับ
เรามีปรับสูตรไหม อือฮึ
ปากของคนไทยไง
ค่ะ
อืมเพราะว่า
อืม
ทุกอย่างเนี่ยรสเมื่อก่อนขนมมันจะหวานเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ขนมก็จะหวานน้อยลง
อืม อืม
ก็ตัดใส่เค็มเข้าไปบ้าง
อืม
ก็เป็นมีถั่วเค็มบ้าง
อืม
เงี้ยเค็มไข่บ้างอะไรเงี้ยหลายๆอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะคุยกับพี่จุ๋มนอกรอบพี่จุ๋มบอกว่าจริงๆแล้วอยากจะให้เทศกาลสำคัญสำคัญเนี่ยนะคะของคนไทยเชื้อสายจีนหรือของคนจีนเนี่ยอยู่กับเราไปนานๆใช่ไหมอะใช่ไหมเนื่องจากว่าพี่จุ๋มก็เป็นลูกหลานคนจีนเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่ ค่ะ
อืม
พี่สุมานที่จริงแล้วอ่ะ
อืม
พวก พิธีการไหว้อะไรแต่เราอ่ะอยากให้แบบว่าทุกคนอ่ะ
ค่ะ
สืบสานวัฒนธรรม
อืม
ไทยกับจีน
อืม
กันหน่อยแบบเหมือนประมาณว่าอยากให้มีการไหว้
อืม อืม
แบบว่าเหมือนอยากให้เก็บรักษา
อืม
สิ่งเก่าๆที่เดิมๆอ่ะที่มันดีอ่ะ
อืม อืม
อยากให้เก็บไว้เดี๋ยวอีกหน่อยมันจะสูญไปกับ คนรุ่น เก่าไปหมด มันจะไม่มีนั่นอยากให้สืบทอดกัน
อืม อืม
มันเป็นสิ่งอะไรที่ดีๆหายาก
อืมสุดท้ายนะคะเดี๋ยวให้พี่จุ๋มได้ฝากค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาที่ร้านเก่าแก่นะคะย่านเยาวราชร้านขนมเปี๊ยะอือเล่งเฮงค่ะพี่จุ๋มฝากได้เลยใครที่อยากจะมาซื้อของไหว้เทศกาลต่างๆนะคะอยากจะมาชิมขนมอะไรบ้างเชิญได้เลยค่ะ
อยากซื้ออะไรเป็นของไหว้ของที่นี่ร้านขนมเปี๊ยะอื้อเล่งเฮงนะคะอยู่ในซอยแปลงนามเยาวราช
ค่ะ
ติดกับ BTS ตรงนี้เองใกล้ๆของในร้านเรามีของไหว้ทุกอย่าง
อืม
มีขนมมีประมาณ50กว่าชนิดที่ให้พวกคุณเลือก คุณเข้ามาที่นี่ รับรองเลยว่าจะไม่ เสียใจ ทุกอย่างมีครบ มีทั้งขนมเปี๊ยะ มีทั้งจับกิ้ม เข้ามาทุกอย่างมีของไหว้ครบหมด แล้วก็ซื้อเป็นของฝากกลับบ้าน รับรองว่าอร่อยสดใหม่ทุกวันค่ะ
อืมค่ะวันนี้ขอบคุณพี่จุ๋มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวหลังจากนี้ต้องขออนุญาตชิม
ค่ะ ได้เลย
ได้ไหมคะ <laughs> โอเคขอบคุณพี่จุ๋มค่ะ
<laughs> ได้เลย ค่ะสวัสดีค่ะ
เมื่อสักครู่นะคะส้มพาคุณผู้ชมไปดูของไหว้ในไทยกันแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูที่จีนกันบ้างค่ะเพราะว่ามีประเพณีนะคะที่มีความน่าสนใจแล้วก็มีประวัติอย่างยาวนานเลยค่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
สัปดาห์ที่แล้ว รายการ Focus China ได้อาศัยน้องนินกับน้องนัทพาเราไปเที่ยวชมบรรยากาศเทศกาลหยวนเซียว หรือเทศกาลโคมไฟที่นครหนานจิง ซึ่งต้องบอกว่าเทศกาลโคมไฟฉินหวยนั้น งดงามอลังการมากจริงๆค่ะ และรูปทรงโคมไฟต่างๆ ก็แสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ของประเพณีวัฒนธรรมพื้นบ้านที่ลึกซึ้ง วันนี้รายการ Focus China ได้อาศัยน้องนัทพาคุณผู้ชมไปเที่ยวสถานที่เก่าแก่ที่นครหนานจิงอีกครั้ง จะมีที่ไหนบ้างตามน้องนัทไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ชื่อนัทค่ะ ปัจจุบันกำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยหนานจิง คณะการค้าระหว่างประเทศ เป็นนักศึกษาปริญญาโทปีที่ 2 ค่ะ เพื่อนๆชาวจีนของนัทนะคะ แนะนำให้มาเที่ยวที่นี่ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมได้ เราจะต้องมาสแกน QR code ก่อนค่ะ หลังจากที่เราสแกน QR code เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเข้าไปรับชมกันได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่หล่าเหมินตงค่ะ หล่าเหมินตงเป็นย่านประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมของหนานจิงที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งนะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวค่ะ และอาคารเหล่านี้นะคะ เป็นอาคารเก่าแก่มากค่ะ สมัยก่อนเนี่ยก็จะมีพ่อค้าจากทางตอนใต้ของแม่น้ำแยงซีค่ะ แล้วก็รวมถึงตระกูลเก่าแก่ขุนนาง คนที่มีความสามารถมาอาศัยอยู่ที่นี่รวมตัวกันค่ะและปัจจุบันนะคะ อาคารเหล่านี้นะคะ ได้ทำการแก้ไขปรับปรุงใหม่ค่ะ ซึ่งกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงโด่งดังของที่นี่นะคะโคมไฟนี้นะคะ สมัยก่อนเนี่ยคาดว่าจะเป็นมีลักษณะกลมๆแดงๆนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัยค่ะ ทำให้มีหลากหลายรูปแบบนะคะ เพื่อว่าสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้นะคะเนี่ย
นอกจากมีอาคารเก่าแก่ มีผลิตภัณฑ์ด้านวัฒนธรรมแล้ว ภายในเหล่าเหมือนตงยังมีของกินพื้นบ้านอีกหลายอย่าง เช่น ผลไม้เคลือบน้ำตาล หรือที่เรียกกันว่าถังหูลู่ และยังมีขนมน้ำตาลปั้นอีกด้วยค่ะ ซึ่งต่างก็สะท้อนถึงภูมิปัญญาของชาวจีนโบราณทั้งนั้นค่ะ
คุณลุงคนขายคนนี้นะคะ มีประสบการณ์มาแล้วมากกว่า 30 ปีค่ะ ถือว่านานมากทีเดียวเลยนะคะ ที่กว่าจะมาแบบนี้ได้ค่ะเนื่องจากว่าปีนี้เป็นปีฉลูนะคะ หรือวัวนั่นเอง ก็เลยให้คุณลุงวาดรูปวัวให้ค่ะ
สัปดาห์ที่แล้วเราได้เห็นภาพโคมไฟรูปทรงต่างๆ ซึ่งสวยงามไม่แพ้กัน และคุณผู้ชมทราบไหมคะว่า แต่ละรูปทรงยังมีเรื่องราวความหมายพิเศษอีกด้วยค่ะ
ในมือของนัทนะคะมีวัวขนาดเล็กนะคะแต่เพื่อนๆเห็นด้านหลังของนัทไหมคะเป็นวัวขนาดใหญ่มากค่ะเพื่อนๆชาวจีนของนัทเนี่ยบอกกับนัทว่าโคมไฟดวงนี้นะคะมีความสูงถึง 11 เมตรและยาว 12 เมตรค่ะและมีน้ำหนักมากถึง 2 ตันด้วยกันนะคะโคมไฟดวงนี้นะคะเป็นโคมไฟที่มีความสง่างามมากที่สุดในประวัติศาสตร์โลกค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงพิพิธภัณฑ์ในหนานจิงค่ะ ในพิพิธภัณฑ์นี้นะคะก็คือจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของหนานจิงนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะตามมาเลย
พิพิธภัณฑ์ศิลปะจินหลิง เป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะสาธารณะประจำเทศบาลแห่งแรกในหนานจิง ที่รวบรวมนิทรรศการของสะสมและงานวิจัยเข้าด้วยกัน พิพิธภัณฑ์ได้รวบรวมวัตถุเก่าแก่จำนวนมากที่ให้ความรู้สึกถึงประวัติศาสตร์ของหนานจิง และยังมีที่ทำการไปรษณีย์เก่าอยู่ภายใน ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนได้ย้อนเวลากลับไปในเมืองหนานจิงในสมัยก่อนเลยทีเดียวค่ะ เขตเหล่าเฉิงหนาน หรือเขตเมืองเก่าส่วนใต้ของนครหนานจิง มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน และยังเป็นพื้นที่ที่มีผู้คนอาศัยอยู่หนาแน่นที่สุดของเมืองนี้ ที่นี่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาของสังคมชาวหนานจิง ท่ามกลางประวัติศาสตร์อันรุ่งเรือง และยังเป็นความทรงจำที่งดงามของชาวหนานจิงหลายๆคนด้วย อนุสรณ์สถานเหล่าเฉิงหนาน ตั้งอยู่ในย่านถนนประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ทางเหล่าเหมือนตง ที่นี่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมคลาสสิก รักษารูปแบบชีวิตประจำวันและความบันเทิงในงานเทศกาลในแบบดั้งเดิม เมื่อเข้าไปทางด้านในก็จะเห็นฉากจำลองของถนนหนทาง และย่านที่อยู่อาศัยหลายแห่งในเขตเฉิงหนาน และยังมีข้าวของเครื่องใช้ที่ชาวเมืองใช้กันในสมัยก่อน มาจัดแสดงเป็นจำนวนมากค่ะ ขอบคุณน้องนัทที่พาเราไปเที่ยวสถานที่เก่าแก่ที่นครหนานจิง เชื่อว่ายังมีอีกหลายสถานที่ที่น่าสนใจและน่าไปเที่ยวค่ะ ไว้เมื่อไหร่โควิดผ่านพ้นไป ส้มจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวอีกนะคะ